สวัสดีจ้า มื้อนี้คนบ้านเราสาวมุกดาหารก็เอาผักติ้วมาฝากจ้า เมื่อคืนนี้แถวบ้านฝนตกเนาะจ้า ก็เลย ดอกผักติ้วมันก็กำลังบานนะคะ ผักติ้วนี่ก็สิรสชาติสิออกเปรี้ยวๆเด้อค่ะ ก็ให้คุณประโยชน์ ด้านเส้นใยอาหารแล้วก็มีวิตามินนะคะ ส่วนมากก็สิเป็นผักแกล้มน่ะค่ะ ยอดอ่อนอ่อนเพิ่นสิมากินกับเมนูลาบ ก้อย น้ำตก แจ่ว กินกับน้ำพริกประมาณนี้ล่ะค่ะ แต่ถ้าทางเวียดนามนี่สิใช้กินในเมนูแหนมเนืองนะคะ ผักติ้วก็สิมีรสเปรี้ยวก็ใช้แทนบักนาวในการใส่แกงเห็ด อ่อมเขียดแม่นหยังประมาณนี้ล่ะค่ะ แล้วแต่ แล้วแต่สิแกงใส่นะคะ ส่วนมากก็แถวอีสานเราสินิยมกินผักติ้วอะค่ะ เอามาซุบใส่ปลาทูแล้วก็เฮ็ดกระด้างนี่ก็แซ่บคือกันเด้อค่ะ ลองเฮ็ดเบิ่ง จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์คนบ้านเราสาวมุกดาหารนะคะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของคนบ้านเราสาวมุกดาหารนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า